สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุกุสุคนอุวา้อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศอยู่เมกาหรือว่าอยู่ประเทศลาวเฮาเนาะเขามาหับซมเนาะซองน้องคอยเลี้ยงแพะได้เลยพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้เฮาก็มาขุมาพ่อาวข้วนึงพ่อแม่พี่น้องเลยเป็นกระเฮเลยลอดมาจากมาแต่บ้านใดพ่อแม่พี่น้องเลยโดยมีดินมีดอนต่อเสาเพื่อนเพื่อนอยู่โดย ด้สาลีดิที่เตร้พี่เหาห้าสงินนันดดยู่สบายดีสบายดีดยสบายดีประตู่นกัแขนลอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยสบายดีดยดีีแหงดยถูกหกรคานแล้วนี่นฮะด้ยดอนผมมีดินดอนต้นหนาผมมีถูกกรัคาน เแมต้เอาเอาสิถามเจามาอยู่นี่ได้จากเดือนแล้วเจ็ดแปดเดือนเดเนนาะโดยโซกมาหากินแนวใดเหมตุอยู่นี่โซโบเมตุเป็นยังเป็นหอืดเป็นหืดโดยรนจยาโดยัวมอะออกมาดีโดยหาเสาเงนดี

องแสน้แล้วค่าน้าักไผทุกสามสี่แสนอยู่แล้วสามสี่แสนไปเศร้านี่เศร้าลายบอลเลยพ่อแม่ตุโอยเศร้าลายบอลยูบอได้แพงกับพอย่แลยสี่ห้าแสนกะนี่โดยอันนี้เราจะเาอีโต้นี่งจะเ้าหนึงแสนโอ้ยเลยเศร้าไม่แสนเยเศร้าในเมืองบ แมนดยโดยอันนี้อีนางก็ปกาเขาเงียนเลยบอเป็นยังคือพวกเขาเงี้ยนลูกปรกาศโอ้ผมมีเงินเสียบ่ลรกอีนางนี่ได้เขาตีนางผู้เดียวบอโอ้ห

Mặc lạ đấy, giờ lộ Giặc <laughs> đây nhá bò đây bò dai cặp giặc Mặc lạ cả. hằng cái dai. phấn nó, hằng giặc này cả. rồi. Rồi, rồi.

ทั้งผู้ใหญ่่ดไหไปอยู่ดินกับเพื่อนทั้งนอกผู้สิไปอยู่วะนมีน้ำมีพื้นมีไผ่ไหโดยโดยขันได้เป็นของตัวเองบ่เมตุโดยโดยขันว่าเบิดเมตุผ้ต้ไปจั

ขึนช like, hey ่มาชื่อน้ดิน้อันะดลยตาคายกักไม้ดอกดอก่มด้วยดินได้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 อาบันเขาได้มึได้เขได้กรหิวหิวนอนเมตุมีผูหาไปใส่ได้เนีด้ลยเมตุกระโซ่เนาะเป็นหอบพืชออ้าหมอกองเมือกับประดินา เดียวเดนมิงเกาเกากระต่น like, ่้องถูกแล้วถูกูถูกตรงนี้ได้เนาะเาบอถูกบอกว่าบอกถูกแล้วกบมี่าขอแรกุเลงมือกันบูมี่เขามาหา่ได้กินเนาะขาลูกมาคำ่กท้ากันได้จะได้กินตุน้านนี่แหละ ล้านกระทบคนที่คนเขาขาดแรงแก้งขาดหม้อ่เมีตุหนยบัดบูมีกับบูมีอิลีบูมีจักเม็ดอลีนี่เอโตมือกัชกเข่าชื่อข่ากับเพงเนาะุ่นสิบสี่สิบห้าพันเลยเนาะเมตุแต่ว่าหน่งพันหนึ่งพันิบพันอพ่อกระชิมแบบนันบอกพ่อกกินไปหนย ใ่ค่มีครับชิเพืกินมาานาขาไผคะโ้ายมีลเ่ออู่น้พ่อโพ่อกเนาะมตนอหากะโดาวยเพราะว่าเพื่อนนี่ก็เศร้าเพิ่อนเพื่อนมาเก็บขาเศร้าขายังเลยก็อดไปบด้อยู่บ่ได้กินโอไม่ิเพื่อนมาบ่ได้ให้ด้ย นี่มีทางอึ่งก็จักสิซอยแนวใดก็มีแต่ทีมงานผู้ใหญ่เพิ่นผู้และพออึ่งพอน้องอึ่งก็มีแต่มาสัมภาษณ์โดยแล้วก็ส่งให้ผู้ใหญ่เพิ่นทงโดยโดย เลยตลอดปอดไผ่เลยชาตาตเลยก็เลเอชาติให้ลูกให้ลานเลยเนี่ยเลยเลี้ไเลี้ไกก็ินนะามันญ่เลี้ยงไปก็ไรเลยเขาเงียนกุกซือกับกอย่นียเลยพุทเอาเลยพุทกเล่นาถาง ขั้วคุ่ว่เุกอฮเล่ร่อนมากพรแมพี่น้องเลยอนธาแห้งขบครัวนี่ก็ผักพังนี่เด้อพอแมพน้องเลยโดยดเน้มันก็อยากใกล้ดินใดดอนอยู่เป็นของเจ้าของพอแมพี่น้องเลยมันก็สิรุพผนค่ะใจ่ใจในอบครัวนี่กัคัาว่าให้คาเฮือน กับบมีแนวอยู่แนวกินบุมีเขาน้าซ้สัป้าพ่อแม่พี่น้องเลยพอน้องอึ่งก็อยากสุดแต่อยากซอยพ่อแม่พี่น้องเลยแต่พอน้องอึ่งก็ยังบุมีแต่ว่าใจนี่อยากซอยมนหนุดห่วมโลกน้ำกันโดยพอน้องอึ่งกับบูมีดอกหางเต็ดในไรบืนบืนเห็ดบืนหามันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเห็นผู้ถูกผู้ยากก็อยากสุดอยากซอยโดย ทำูห้คาใ่ก็ไดู้่่าด้รืล่าเช่าไรของชุดแรกท่าใส่้สูบมาน่าวนไปอ่รวยเคสนี่ก็ลำบากแง่แค่นแห้งพมพนองเลยกระผักป้าผักลุง อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ไทยอยู่ลาวแล้วกับพูนยัยที่ว่ามีแต่พอน้องอึ้งแล้วก็กับน้องอึ้งน,น้องก้อยกับโมโซยกับบัวได้ก็มีแต่ได้ยืนแต่เบื้องต้นที่ไม่ที่น้องเลยลำเล็กกำน้อยพอพอน้องอึ้งก็ยังเป็น่องน้อยอยู่เลย สปอนเซอร์กับพวกเขาทั้งพ no. no. ่อน้องอึงสีหนะาเมียวตุเราก็ได้ยืนเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเพื่อทางทีมงานผู้ใหญ่เพื่อนผู้เล่ผู้เถื่อเพื่อนสีได้เข้ามาอีกเท่อนึงด้วยด้วยการสีพ่อน้องอึงกับสีส่งไปให้ทางตุสิธทีมงานปันสุกผู้หละพ่อแม่พี่น้องเลยแล้วก็พ่อน้องอึงกับสีมาอัปเดต ให้เบิ้งครอบครัวนี่อนาถาแห้งโมเมนว่าพอน้องอึ้งสิท่านได้ท่านไปถ่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยพอน้องอึ้งมาเบิ้งนี่สองสามเถื่อแล้วแม่ตู้เพิ่นกับโมเมนบ้านโมเมนบ้านเกิดเมืองน,นอนเพิ่นอันนี้กัเพิ่นเฮเล่รอนมาพอน้องอึ้งเห็นพอน้องอึ้งกัอยากสดกอยากซอยอยากค้ำสู้เจียจุน ที่ว่าคนถูกยากคือกันพอนองอึงกับพานพานจุดจุดนี้มาแล้วโดยจนนอนดินกินหนัพอนองอึงกับผมีเงินสิสาวเวือนสิสาซ่านอยู่แล้วเอเลยล่อนไปพอนองอึงกัขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเบสสุข,ขสุคนโดยสาถุที่ว่าเขามาซอยพอนองอึงแล้วก็ได้มาเป็นยูทูบเบอร์น้อย ช่องหนึ่งโดยแล้วก็มานน้ำเสนอผู้ถูกผู้แย่ขนสี่แหละเพิ่นกระดุกเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลยโดยเพิ่นกระปูกพักปลูกหญ้านี่แหละมันหาเศษอะไรเพิ่นพ่อแม่ดินเพิ่นขันสิปุกกลายขันสิปลูกไปเรื่อยๆกันโดยกระดุกกระมันอยู่ยแล้วพ่อแม่พี่น้องคุณทำหน้อยเต้นพ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นก็อยากได้เงินได้สานได้อยู่เป็นของเจ้าของ โบมีพี่น้องเลยโดยถุกเนี่ยฝากมองนี่แหละก็ขอผากเคสเคสนี่เนี่ยเด้อผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนโดยพอน้องเอึ่งกับโบมียังมีแต่ขนมมาฝากอีนางน้อยเอ้านางหนุกโดยใช่โดยเนี่แต่ว่าพอน้องเอึ่งสิ ให้ทางทีมงานตุซิท์เข้ามาอีกเทื่อนึงโดยมาเบิ่งตัวจริงเฮือนนี่ก็บ่แม่นเฮือนเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮือนเซาเฮือนเซาเงนเาไหรคณะว่าจักเพิ่นสิไนี้มื้อใดน้อแม่ตู้คันบ่มีเงินบ่มีเงินให้เพิ่นจักเพิ่นสิไนี้มื้อใดใดก็บ่เว้ามื้อนั้นยเิ่ก็ไลนี้เดเนาะโดย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้าพ่อน้องเอิงก็สิได้ลาเด้อเด้อแม่ตุสวัสดีพ่อตุโดยโดยสวัดีนงสดีแม่ตุสดีโดยพอน้องงก็บ่มีหยังมายืนเพราะว่าเงินยืนเิงต้นพอน้องงเบิดแล้วคนีอ้าวีมแฮงีนอนย คนอื่นก็จะได้กล่าวอ่ะสบายดีสบายดีเด้อผู้แม่พี่น้องเบิร์ดสุ่ผู้สุ่คนโดยบม่ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศโดยก็เขามาหับซุ้มทรงน้องก้อยเลี้ยงแพะได้เลยโดยบุคลโฆษณาเด้อผู้แม่พี่น้องขอขอบมุกขอบใจผู้แม่พี่น้องที่ติดตามหับสุ้มทรงน้องก้อยเลี้ยงแพะโดย โดยบทบองโฆษณาก็ขอบอกขอบใจให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนเน้อยบทบาเพื่อแข่งอยู่ดีมีแห้งบายบ,าย,บายดีบาย